สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสู่ร้าน เอ้ย <laughs> ช่องวุธกาฬสินธุ์นะครับผม นี่ก็ อ่า มากินข้าวกับอาจารย์สาธิตนะครับผม อาจารย์สาธิตอ่า เลี้ยงอ่าอ่อมกับก้อยนะครับ ของโปรดนะครับ อ่อมเนื้อนะครับใส่ผักแล้วก็ อ่าก้อยเนื้อนะครับ สดใหม่ๆเลยนะครับที่ร้านจอนนี่แซ่บนะครับผม มีหลากหลายเมนูเนาะนะครับผม ราคาถูกเป็นกันเองนะนี่ครับ อ่อมเนื้อ ใส่ผักเนาะนะครับผม ผักหลายอย่างนะครับ อ่อมเนื้อ <coughs> กับ ก้อยเนื้อนะครับ สดใหม่ๆเนาะนะครับผมอำลำนะครับ หลังพอดีนะครับ แซ่บๆนะครับ <laughs> อาจารย์กินกับข้าวเหนียวนะครับผมกินกับข้าวเจ้าเนาะนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาลองชิมเบิ่งครับเนาะ นั่น เสียงเพลงนะครับเลยพากย์เสียงนะครับ ในเสียงในฟิล์มนะครับ <laughs> อ่อมครับนี่ รสชาติกำลังพอดีนะครับนัวๆพอดี อำลำพอดีนะครับ ข้าวเจ้าไปมาข้าวเจ้าข้าวเจ้ามาข้าวเหนียวนะครับ <laughs> เจ้าข้าวเหนียวก็กินได้เนาะนะครับ <laughs> กับข้าวเหนียวก็แซ่บครับข้าวเจ้าก็แซ่บเนาะนะครับ อืม มาลองชิมก้อยครับ นะ อาหารแซ่บๆต้องจอนนี่แซ่บนะครับผม เจออาจารย์สาธิตนะครับเพิ่นกลับมาแต่อ่า เวิร์กพอยต์นะครับกลับบ้านน้ำเนาะนะครับเพิ่งมาถึงร้านนะครับ เมื่อคืนเนาะนะครับ กินข้าวเช้า <laughs> ข้าวเช้าข้าวเที่ยงนะครับ บรรยากาศนะครับ วันวานก็ย้ายไปที่เก้าสิบนะครับบรรยากาศวันวานนะครับ เอาของไป ที่เก้าสิบนะครับ มากินข้าวฟังเพลงได้เนาะครับพี่น้อง กลางเว็นก็มากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงนะครับ แลงก็มีดนตรีสดด้วยนะครับ สาม สามช่วงนะครับ หกโมงทุ่ม แล้วก็ สองทุ่ม หกโมงทุ่ม สองทุ่มนะครับ ประมาณสามทุ่มกว่าๆเนาะ มาได้เนาะนะครับเนาะ ใกล้ๆอยู่ในจังหวัดหรือต่างจังหวัดเนาะนะครับ ผ่านมาก็แวะมาได้นะครับผม เดี๋ยวพักไปสักนิดก่อนนะครับเรื่องอนุญาตกินข้าวต่อก่อนครับ กำลังแซ่บนัวครับ อ่า เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะนะครับผมพี่น้องโชคดีร่ำรวยนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ในช่วงปีใหม่ก็ท่านมีความสุขนะครับ โชคดีปลอดภัยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเนาะนะครับ เดี๋ยวฝากขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ.